กับเกมเซนกันอีกแล้ว
เย
เย่
้
กระโดดเลย
ก็มันเป็นเกี่ยวกับ
เย่
killer แบบให้เราวิ่งแล้วก็ไอ้นี่เนาะ
เอ้า what เดี๋ยวนะ
นั่ง แกนั่ง ไม่ไปนั่งดิเนี่ย นั่งเนี่ย ออก จริงเจ๋วเลย
อะไรอ่ะ เข้ามาไม่ทันเลย
ก็ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนอะประมาณว่าเขาบัก
ใช่นะฮะ
อืมเราก็จะมาให้ทัวร์หน่อยนะว่า โอ้ นี่ อันนี้โซออฟไปแล้ว นี่ อ๋อทำไมเห็นยังนั่งอยู่ ก็วิธีการได้นะ ก็คือเนี่ย ถ้าสมมติว่าอยากได้อันเนี้ย ตอนเนี้ยเขาก็กำลังมีแจกอยู่เนาะ มัน อันนี้เป็นของที่ พอถึงเจ็ดร้อย คนที่เข้ามาเล่นเนี่ย อันเนี้ยเขาก็เลย ให้ให้ฟรี มัน ให้ให้เรากดไปที่ตรงโค้ด ตรงที่เป็นนกสีฟ้าๆเนี่ย แล้วก็กรอกโค้ดไป เจ็ดร้อย เอ็ม เราไปเจอมาจากด้านนอกเนาะ อันนี้ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ เออเนาะ เนี่ย แล้วก็รีดีม แค่นี้ก็ได้แล้ว
อู้ว้าว ของฟรีนั่นหรือ
อืม แล้วก็จะเป็น ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วน้อง มันจะเป็นอันสีเขียวๆแบบนี้เนาะ นี่ แบบนี้เลย แล้วมันก็จะมาอยู่ในอันนี้ <laughs> แล้วก็ เพิ่งเล่นได้ไม่นานเนาะ
ใช่
ยังไม่เก่งมากๆ
แต่ เวลเจ็ดได้ไงอะ
เข้ามาพร้อมไหม เออเออโอเค
มาแล้วจ้า
มา
มันมาจ้า
สาม สอง หนึ่ง เย้
เย่หนูมาแล้วจ้า
เอาแบบไหนดี แม้สคูลไม่เอา พิซซ่าดีกว่า
พิซซ่ามาแล้วจ้า
Scary X
ขอกราบนะ
โอ้โหเลเวลห้าสิบจ้า โอ้โห มาอะไรเนี่ย อยู่บนหัว
เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็ม
มาดูกันว่าใครจะได้เป็น ตึง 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 อะ
อุ๊
เอ๊ะ
My God สักกุยอุยอุย
ฮะเด เอ๊ะ
โอ้ my god
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ฮะเด
จะเอ๋อะไรนักหนาเนาะ เอ๋ตาแรกพี่ยาก็ได้เป็นเลยนะครับผม
นี่ก็คือเราเนาะ ใช่แล้ว โชคดีมากๆเลย
เออ
แต่จะแบบจะฆ่าคนได้ไหมก็ไม่รู้
โอ๊ย ผมตกใจ ตกใจนึกว่าพี่ยามา
จะต้องวิ่งเนาะ
ยาจะฆ่าหนูไหมเนี่ย
หนึ่ง ฆ่าจ้า ฆ่าทุกคนจ้า
โอ้ my god ต้องแอบเร็ว โอ้ my god ไม่เก็ต
<laughs>
อยู่ตรงนี้
จ้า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 อ้าวโห ฟันไม่โดนด้วยจ้า ตาดา มันจะได้เป็นคนหนึ่งเหรอ เอ้า ไม่โดน นี่ได้ละ
แดงมากเลย
เอ้า
แดงมาก
ทำไมเรามองไม่เห็น เหมือนแบบ เหมือนเน็ตจะไม่ดีอ่ะ มาจ้า มาจ้า
ครั้งนี้ ห้ามห้ามดูจอด้วยกันนะ
ชึบ
โอ้วิ่งยากเก็บเลยอ่ะ
ชึบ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 นั่นน่ะน่ะมีโอ้โหแอบ
อุ้ย
เข้าไปในท่ออะ
อ่ะ ย่าเดินผ่านดูได้หรอ
อะเดะ พูดอย่างนี้มี something
เอ้ยอย่าดิ
อะไรวะ
พี่เนี่ย
โอ้
พี่เนี่ย
อะไรอ่ะ มองไม่เห็นอะ
พี่เนี่ยดูดิ
เหมือนข้างในนี้มันจะมีอะไรนั่นไง
เฮ้ยพี่เนี่ย
คือเหมือน อืมได้ละ
เฮ้ยมีเพื่อนแล้ว เฮ้ยอย่าดิ
มาสิครับ
อย่า ด้วย
ก็วิ่งไปหาเก็บคิวนะ
อย่าอยู่ฟังหนูเลยโอ้
อ้าวค้าง โอ้โหไม่มีใครตายเลย
เงี้ยว
คุณพี่จะเก่งเกินไปละ
โถ
วิ่งค่ะวิ่งเก็บคิวไม่คิวใครสักคน เหมือนโอ้ได้สองเลยขอบคุณค่ะ
เฮ้ย โอ้หนูจะตายแล้วพี่ย่า
มาค่ะมาค่ะ
จ้าโอเคเยี่ยม
ได้ละ เก็บคิวค่ะเก็บคิว เนี่ยมีใครมาช่วยจ้า ชึบ
พี่เคีย
มันจะได้แต่ก็ไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยหนาว
no
ช่วงนี้อากาศหนาวมาก
เออเออเออ
กูเนี่ยยาฆ่าหมดเลย
ไม่ฆ่าไม่ได้สักคน
มีคนบอกหนูให้มานี่ด้วยอ่ะ
วิ่งตามแค่ วิ่งตามแค่
แดงเดือดเลย
วิ่งตามแค่ตามแค่ตามแค่เฮ้ยเอ้า มันเดินไม่ได้ ฮะเด
อย่างแดง
ฮะเด เฮ้ โอ้กระเด็นไปไกลมากเลยจ้า เอ้ยเนี่ยคือเหมือนไม่รู้อะมันเป็นที่อะไรอะ ชิบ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  โหฆ่าไม่ได้สักคนเศร้าใจ โอ้ my god วิ่งค่ะตกรูทาดา วิ่ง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 ไปเตือน มันหาใครไม่เจอเลยอะแถวเนี้ย
บอกเลยว่าซ่อนเนียนมาก
ชิบชิบโอ้โหนั่นไง โอ้วิ่งไม่ได้อะ
ตูก็จะเปิดแล้วนะ
โอ้โหจบแล้ว จบแล้วชีวิต
ประตู ปะตุยใกล้จะปุ๋ยเลยนะ โอ้ยโอ้ my god ปะตุยใกล้จะเปิดแล้ว อยากให้มีคนตาย
เย้เลเวลสิบแปดแล้วทุกคน เฮ้อฮะเด้อยากให้มีคนตาย มาช่วยหน่อยสิเพื่อน อยากให้มีคนตาย
พี่ฮูหนูตายเลยอ่ะ
โอเอ น่าสงสาร <laughs> so sorry โอ้โห ดักหน้าประตูเต็มเลยจ้า โห จบแล้ว จบแล้ว ฆ่าได้แค่ห้าคนเอง
โอ้ดูดิวิ่งยาก
ฆ่าได้ห้าออกได้ห้าปิดประตูก่อนออกด้วยจ้า
โอ้ วิ่งยาก อืมดูวิ่งยาก
เนี่ยมีหลายคนบอกว่าแอบแอบแอบคือมันเป็นอะไรอ่ะ ทำไมรู้สึกว่าช้ากว่าที่มันเป็น เนี่ยดูดูเนี่ยเห็นคนวิ่งไงเนี่ยแล้วแบบมันค้าง เซนนี่ไซไซไซมา
ยี่ได้แล้ว
ตอนนี้เราเลเวลสิบแปดแล้วนะ เย้
หนูเวลหนึ่งเองอะ
ดูลิ้นห้อยเลย
แม่ดูสิ ดูหน้าหนูสิ
<laughs> เฮ้ยทำไมเขาหงายหลังอ่ะ
เรื่องหนู
ทำไมเขาหงายหลังหงายหลังแล้วกลับมาละ ลองลองดูดิ กดตรงโค้ดแล้วก็กดไปที่เจ็ดร้อย
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ เก่งจังเลย
เนี่ยได้เนี้ย
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย สเก็ตโซน
อะไรเกมโซนเหรอ
ไม่รู้อะสเก็ตโซน หรืออะไรดี
นึกว่าเกมโซน
ไม่นะ ไม่ทัน
ใครก็ได้เป็นอ่ะ
ตึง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 
ไม่ใช่หนูแน่นอนเพราะว่ามันอยู่ไกลอุ้ยไม่ใช่เมียด้วยเยี่ยมเลย
ตึง โอ้โห อะไรอะโอ้โห
<laughs> อู้ สวัสดีครับพี่
บอกแล้วให้เอา skate zone ไม่เอาเป็นไงล่ะ
สเก็ตโซนคือ
มันเป็นที่ที่แบบมืดๆมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แถวนี้คือแบบน่ากลัวมากเลยนะ ถ้าลอยเนี่ย
น่าอยู่ไหนอ่ะ
วิ่ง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 เก็บของอยู่ วิ่งวิ่งเจอทอง
ฮะ
ทอง แท่งทอง
งั้นมันไอ้นี่หรือเปล่า
โอ้ my god
ชีส
รู้สึกว่าจะเกิดตรงที่ฆาตกรเกิดนะ ไม่แหละ คือ เอ้ย โชคดีเกิดตรงไอ้นี่ทางทางออก โอ้ my god มาแล้ว
อะไรเกิดตรงทางออก
มันเดี๋ยวนึงลองดูก่อน ซูมออก แล้วก็ดูถ้าเหลือแบบมีสีแดงๆก็คือระวังตัวไปให้ดีจ้า มันจะไม่มีนะ
ได้ไหนอ่ะ
อืมอยู่ตรงข้างล่างตรงทางออก <gasps> โอ้ my god
อุ้ย ไอหยิบอันนั้นอ่ะ
เจ๋งแจ๋ว
หนึ่งร้อยห้าสิบเลยอ่ะ โอ้โห รวยเลยฮะ จะทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เดินดึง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 
<laughs> เครื่องหนูเดินเร็วอ่ะ
ไม่พี่พี่ย่อให้ชายเนี่ย ไม่ค่อยเดินอันนี้ก็เร็วแต่ไม่เร็วมาก
อันนี้หนูหนูหนูแบบ
อ่ะฮะ มารอมารอ standby แล้วเนี่ยจะเอาอันไหน
อันนี้ช้าที่สุด
อะไรอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ช้าที่สุด
จำจี้มะ
เขือเปาะแปะกะท้อนาแว่นพายเรือเปาะแปะ
เขือเปาะแปะ กะ เอ้ยอันนี้
ผมต้องหาเก็บ เก็บอะไรอ่ะเก็บของ
อันนี้ปะ เหลือนี้ดิ
อันหนุ่ยก็ได้
อันนี้แหละ เหลือนั้นโอ้ไม่ทันละ
เอาบ้านบ้าน บ้านไฟฟ้า
นายต้องมาเลือกกับฉันสิไม่ใช่ฉันเลือกคนเดียว โอ้โหห่างไกลจากตัว เกือบเป็นคนเดิมจ้า
ฮะ
เกือบเป็นคนเดิมเมื่อกี้คือรอดได้ทุกคนเลยนะ
ใช่เหรอ
อืม
ไม่อะไม่อะไร
จำจีมะเขือเปราะแปะกาทอหน้าแว่นพายเรือขอนแอน
เขือเปาะแปะกะท้อหน้าแว่นพายเรือเปาะแปะ
<laughs> คืออะไรเนี่ยอยู่ๆก็ร้อง
ย่าลองดูข้างหลังดิ
โอ้ my god ทำไมเขาอยู่
ลองดูข้างหลังดิ
คือตอนนั้นเหมือนต้องเปิดตู้เซฟนะหวัดดี
อู้สวัสดี
ตาอูมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันโมแล้ว
เฮลมาชิมาเลสเก
พี่จะทำอะไรอ่ะพี่จะเป็นอะไรอ่ะ
ลัมโบโตกากาลกิโนเตโมชินเตนิโอจิโออิเต
เราคะเร็วให้มันร่วมวง
เอ้ยไม่วงเรา ถ้าผีมานี่วงแตกเลยนะวะ โอ้นั่นไงมีคนในนี่
นี่มีคนตายด้วยอ่ะ
ไม่ยังไม่ตายแต่แค่เดี่ยง
น็อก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 
เดี่ยง
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อก
ขาเดี่ยง
กันน็อก
เอ้ยขอเข้าบ้านฟ้านะหาของ
เอาของก่อนจ้า
คือเราจะดูแบบไม่มีจิตอาสาเลยอะแต่ก็แบบอยากไปช่วยนะ
ก็นี่ไงหนูกำลังช่วย
เอาไม่ไม่โอ้ไม่นะมีคนตาย so sorry
โอโซมไม่ค่อยซอรี่
เรากำลังวิ่งไป เออเดี๋ยวครั้งนี้ไปช่วยก็ได้ เฮ้ยตรงนี้ไม่มีของเลย ว้าวมอเตอร์มอเตอร์ได้ได้น่าจะดีเฮ้ยเราลืมช่วยเพื่อนได้ยังไงเนี่ย
เชือกจ้า เอ้ยหนูกำลังไปช่วยหนูกำลังไปช่วยเฮ้ย หนูช่วยไม่ได้
ใจเย็น อ่าไม่นะ
เอ้ยหนูช่วยไม่ได้ฆาตกรมันเฝ้าอยู่อ่ะ
อ่าฮะพี่เข้าไปช่วยละ
เขาไม่ตายใช่ปะ
อืม
แค่น็อกใช่ปะ มากันน็อกมากันน็อก
เขาเห็นพี่ได้ยังไง ไม่นะ
มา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 
ผม
เฮ้ยไม่เห็นได้ไงวะเนี่ยตายแล้ว
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
ไปแล้ว รู้จ้า
โอ้โชคดีมันไม่มาทางนี้
ตัวอะไรมันวิ่งเร็วอ่ะที่ฆาตกรอ่ะ
โอ้ my god มันอยู่ตรงนั้น
ฆาตกรตัวอะไรวิ่งเร็วอ่ะ
วิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งวิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่ง
วิ่งขาซิป อุ้ยอุ้ยแดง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 
ไปข้างบนค่ะดีสุดมันน่าจะแบบอาจจะเห็นว่ามัน
อุ้ยตาย
เฮ้ยได้ไงกำลังจะไปช่วยนะจ๊ะน้อง
ช่วยด้วย
โอ้โหแดงเดือด
ฆาตกรเฝ้าอยู่
เออเออมานี่มานี่ลงมาลงมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ลงมาลงมา
ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยทำไรเนี่ย
มาทางนี้มาทางนี้
อุ้ยมีคนช่วยไป แล้วจ้ะ
Oh my god
แล้วจ้ะไม่เอาละไม่เอาละจ้ะ ขอโทษนะจ๊ะ
วิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งวิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่ง
ขอโทษนะจ๊ะ นะจ๊ะ วิ่งขาซิด
วิ่งเลย
วิ่งเลย
อย่าให้เหลือ คืออะไรไปหาของในป่าดีกว่ามันน่าจะแบบได้
ปลา
ราคา อันนี้เหมือน
วิ่งขาซิดวิ่ง
อยากได้หีบที่วาเก็บอ่ะพี่ไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะเขาแบบวิ่งวิ่งวิ่งแล้วจะ เอาหีบดีไหมเอาหีบแหละ
ปักปัก
ชาดาเราก็ เก็บครบแล้ว
ปัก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 
โอ้ my god มีคนตาย
อุ้ย อุ้ย
ทำไมแกไม่ไปช่วย
ปัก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 
โอ้ my god เฮ้ยทำไมไม่ช่วยล่ะเพื่อน
ปัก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 
โอ้ไม่นะ
อุ้ย
มันมา
อ้า ช่วยด้วยเอ้ารอดได้ไงวะเนี่ย
I'm die
อะไรเนี่ย <laughs> สไลด์เป็นเหตุ มันจะตายเหรอ กูจะเป็นคนที่อาสาแล้วก็ไม่สมัครไปช่วย อืมแล้วมานี่นะวะมาตรงบ้านสีเหลืองอะ บ้านสีเหลืองอะ
มันเฝ้าอ่ะ
โอ้ยแดงแดงแดงอ่า
เออ
เออตาย
I will go die อ่าแอะหัวจุ่มหัวจุ่มดิน
ว่าจุ่มชักโคตร
จุ่มดินดิเฮ้ย
ตอนดูแป๊บพี่น้อง
โอ้หัวจุ่มดิน คือราคามันมันงันมากเลยอะฮะ
ตาย
เราจะหาทางออกให้ได้นะทุกคน
ตายซะแล้ว
เราตาย
ตาย
คือฆาตกรโหดเนาะเราไม่ได้ว่าเราเล่นไม่เก่งใช่จริงๆเราก็เออใช่จริงๆเรากากเอง
ฆาตกรไม่โหด อืมใช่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 เยี่ยมเลย
<laughs> กะจะใช้แบบ ผมเส้นนี้เป็น ตัวนำพา ตัวนำพาโชคดีแต่สรุปก็คือไม่อะ นี่ผม
ไหน
เห็นผมเราไหมทุกคนผมเรานี่คือเป็นแบบ อือหือสุดยอด
ไหนอะไหนขอดูหน่อย อุ้ยมีคนรอดแค่หนึ่งคน
เจ๋งแจ๋ว
ว้าว
นายดูผมเราสิ
แปลว่าเราใช่ไหมหนูหนูรอดคนหนึ่งหนึ่งคนรอดคนเดียวเย
เห็นไหม เออรอดเหรอ้ เจ๋งแจ๋วเลยเพื่อน เนี่ยอันนี้คืออะไรอะ
อะไร
Trade has
อะไร
been แป๊บนึงนะ ข้างล่างเหมือนเมื่อกี้เห็นอะไรไม่รู้อะ
ได
ไดเจอปือ
เดชาบู
อะไรอะ
เดชาบู
อะไรอะ แล้วนี่ก็คือตอนแรกอะอยากจะได้เป็นไอ้นี่
อยากได้เป็น
อยากได้นี่อันนี้แต่แบบดูเงินสิเงินเราไม่ถึงกันทุกคน
เงิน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 นี่เหรออันนี้เหรอ
ไม่ไม่อยากอยากได้มีดที่แบบคือตอนวิ่งอะ
นี่ อุ้ย อันนี้เหรอ
วิ่งแล้วมันจะมีแบบเป็นเหมือนอะไรไม่รู้อะ
อันนี้ใช่ไหม
วิ่งตาม เป็นเป็นแสงเป็นแสงไอ้นี่ตามอะ
แสงเลเซอร์
นี่ จอย
ย่า ถ้าหนูซื้อ ถ้าหนูซื้ออันนี้ได้อะ ย่าถ้าหนูซื้ออันนี้ได้อะ
โอ้โหเล่นกันอยู่
เฮ้ยเราติดลิขสิทธิ์
หกคน
โอ้โอ้ my god
เออ
ตรงตรงเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เออ เออ ตึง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 
แจ็คกี้
แช็กกี้
โอ้ย โอ้ย
ออกไปห่างๆฉันแช็กกี้
วิ่งเร็วซะด้วย
แช็กกี้
อี แจ็คกี้
อิว ต้องบอกอิวไม่ใช่อิวอิว
แจ็คกี้
นายออกไปห่างๆจากฉันเลยนะเพื่อน
ไม่ฉันจะฆ่าแก
ฉันจะออกจากห่างจากแกอะไรคือฉันจะออกจากห่างจากแก
แจ็คกี้
โอเค ยังไม่ไม่ไม่เฮ้ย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 
ตึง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 
ตาคุณรู้ทำไมว่าฉันอยู่ในนั้น
อุ้ยเดี๋ยวได้ติดกล่อง
ล้อเล่นไม่มีใครอยู่เลย
ตึงตึงอุ้ย
เอาละเราจะมาเก็บของกันนะทุกคนเราจะไม่ให้หนังเราจะไม่เห็นยังเราเห็นนะโอเคเก็บโอ้โหเก็บแว่นได้งงเลย วิ่ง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 ค่ะวิ่ง
ไม่เจอแล้วหนึ่งคน
โอ้ my god
เฮ้ยอืม
โอ้ my god oh my god oh my god
อืม
โอ้แสงแสงขึ้นแบบโอ้ my god เลยอะตรงตรงแถบเลเวลอะตารางเลเวล เยอะมากนะ เราจะไปหาเก็บของกันค่ะอุ้ยตรงนั้นอ๋อไม่ใช่นี่หว่านะมันเสา อืมฮึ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 ม
หลบกันเต็มเลย
หาไม่เจอ แดงเดือดแดงเดือด Oh my god oh my
อันนี้ ตึงตึงตึงเช็ดเก๊ะกัน เฮ้ย เก่งตัวมากเนี่ย
ก็นึกว่าไม่ใช่อันเดียวกัน จบเลย
หัวใหญ่หัวใหญ่หัวใหญ่ อีไม่ต้องมาเลย
ขอบคุณมาก
มามามาฉันจะไม่ให้แกรอดอี
แกจะตามฉันมาทำไม ฉันแค่ไม่ทำอะไรให้แก
ไม่รู้
ไม่รู้
ฉันจะรู้
ไม่รู้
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 อุ้ยแตกหนึ่ง
สวย สวยไม่สวย
เฮ้ยมันแบบ
ก็ไม่น่าใส่ คนหายไปไหนหมด เฮ้ยขอบคุณคนเสื้อฟ้ามากเลยอ่ะเขาแบบ มาช่วยเราด้วยพี่เกิด เฮ้ยเราได้ไอ้นี่ของครบแล้วเราได้เพชรครบแล้วเฮ้ย นั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมคนนั้นอะอยากได้ที่แบบมันเป็นโอ้มีคนเข้ามาด้วยอะ อยากได้ที่แบบมันเป็น มันเป็นพอวิ่งอะมันจะมีสายอะไรไม่รู้อะติดติดกัน โอ้ my god มันชัดเจนไหน ก็ไม่รู้สิก็ไม่นะก็ไม่นะ ก็ไม่นะ อืม ผมมีขวดเหล้าด้วย เราขึ้นไปหาข้างบนดีกว่า เอาเอายางรถยนต์ดีกว่าเผื่อ อืม
อยู่ไหนอ่ะ
อืมของเล่มสิบละ สามเอ็ดสามสิบ แดงเดือด เออ งงเลย
มาดิคนเสื้อฟ้ามาดิ
เราจะวิ่งยังไงให้รอดกันทุกคน มันเด็กหน้าประตูอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเต็มวิแตก แตก
เหลืออีกหนึ่งนาทีเลย สู้ๆเอ้า ได้แล้วเหรอ วิ่ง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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเย้ I'm finished.
ขี้เกียจแล้ว
อะเราจะไป
ไม่เป็นไม่ได้เก็บ
อืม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  อืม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  มันอยู่ตรงหน้าประตูจ้า เอ้ยไม่บอกไม่บอกไม่เอาไม่บอก
โอ้
ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
ไว้เจอกันใหม่เด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จบ